ในปี 2564 นี้จะเป็นปีแห่งการกระหายความสำเร็จของชาวราศีพิจิก จนนำพาให้ชาวราศีพิจิกจะได้มีโอกาสได้สร้างทรัพย์สิน บ้านรถหรือที่ดินขึ้นมาได้ในปี 2564 นี้ งานก็ปังเงินก็เด่น เรียกว่าเป็นปีแห่งความราบรื่นให้ชาวราศีพิจิกได้ชื่นใจ แม้จะเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วคุ้ม และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของชาวราศีพิจิกจะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตชาวราศีพิจิกได้อย่างแน่นอน ราศีพิจิก ปีแห่งความทุกข์เพราะเพื่อนและญาติ ภาพรวมดวงชะตาชาวราศีพิจิกในปีพ.ศ. 2564 นี้เพื่อนและญาติจะนำมาซึ่งความกดดัน เกี่ยวกับเงินเงินทองทองมีปัญหากับญาติอันเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน วุ่นวายกับคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดรวมถึงมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัย เรื่องการเงินชาวราศีพิจิกหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยท้อแท้กับการเงินมาพอสมควร ปีนี้เป็นปีที่จะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ในเรื่องการเงิน สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นเพราะดาวเสาร์อันหมายถึงความทุกข์หนี้สิ้น ความลำบากย้ายออกจากตำแหน่งในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิก แน่นอนในเมื่องานดีเงินก็มีอันต้องเพิ่มพูนขึ้นเช่นกัน เรียกว่าในปี 2564 นี้ ชาวราศีพิจิกจะมีจุดสำเร็จด้านการงาน จนการงานที่สำเร็จจะส่งผลให้เงินมากขึ้นกว่าเดิม ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเงินจะมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่วนใครที่ทำงานประจำจะได้มีโอกาสปรับเงินเดือนขึ้นมา เรียกว่าได้เงินสมค่าเหนื่อยค่าลงทุนลงแรงไปอย่างแน่นอน จึงเรียกได้ว่าในปี 2564 นี้เป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินจนสามารถสร้างฐานะได้อย่างมั่นคง เตรียมยิ้มรับปี 2564 ไว้ได้เลยสำหรับชาวราศีพิจิก เรื่องการงานชาวราศีพิจิกจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูโดยเฉพาะเจ้านายเดิมๆที่เคยร่วมงานกันมาก่อนจะชักชวนให้ไปลุยงานด้วยกัน ใครที่ตกงานในปีนี้ มีเกณฑ์จะได้งานจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักหรือกลับไปทำงานตำแหน่งเดิมบริษัทเดิมเรียกว่าปีนี้เป็นปีทองสำหรับเจ้าของกิจการ หรือใครที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะถือว่าเป็นปีที่มีออเดอร์ปังๆเข้ามารัวๆลูกค้ามากหน้าหลายตาจะเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจแม้ว่าคุณจะเหนื่อยมากขึ้นแต่เงินก็เพิ่มพูนมากขึ้นแบบทวีคูณได้ด้วยเช่นกันจนทำให้ธุรกิจเติบโตประสบความสำเร็จ แต่หากใครทำงานประจำปีนี้กลับไม่ส่งผลดีให้คุณเท่าไหร่นักเพราะเรียกว่างานเหนื่อยหนักกว่าเดิมงานจะล้นตัวแต่ก็ใช่ว่าจะเหนื่อยฟรีเพราะปีนี้ชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีงานที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมขึ้นด้วยอย่างแน่นอนเตรียมพร้อมรับความสำเร็จได้เลยในเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกในปี 2564 นี้เรื่องความรักชาวราศีพิจิกปีนี้คนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนต่างชาติ ต่างภาษาหรือต่างถิ่นแต่ต้องตรวจสอบดีๆเพราะเราอาจจะไปเป็นมือที่สองหรือที่สามของเขาและจะทำให้เกิดความวุ่นวายตามมาส่วนคนมีครอบครัวแล้วปีนี้ระมัดระวังคู่ครองจะนอกใจ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้วดวงความรักจะสวนทางกับดวงด้านการงานและการเงินเพราะรักของชาวราศีพิจิกมักมีเรื่องให้ต้องกดดันทนทุกข์กับความรักที่อาจจะมีเรื่องหึงหวงเข้ามารบกวนจิตใจอยู่เรื่อยๆจากอิทธิพลของดาวราหูอยู่ในภพคู่แถมยังเล็งลัคนาตัวเองฉะนั้นไม่ใช่แค่ชาวพิจิกเท่านั้นแต่คู่ของชาวราศีพิจิกเองก็หึงหวงชาวพิจิกด้วยเช่นกันซึ่งในช่วงปีนี้ขอเตือนให้ชาวพิจิกต้องสะกดใจตัวเองไว้ให้ดีๆเพราะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพิจิกจะนอกลู่นอกทางหรือนอกใจคนรักได้เนื่องจากอิทธิพลของราหูเล็งลัคนานั่นเองทำให้ชาวราศีพิจิกมักทนกับสิ่งยยวนไม่ค่อยไหวทำให้อารมณ์อาจจะเตลิดไปได้ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ เรียกว่าในปี 2564 นี้ชาวราศีพิจิกจะมีความสุขในความโสดของตัวเองเป็นอย่างมาก เรียกว่าจะเป็นปีที่จะได้เจอขนวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆชนิดหัวกระไดไม่แห้ง เป็นความสุขที่ได้มีตัวเลือกมากมายให้ได้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่ปีนี้ไม่เหมาะที่จะคิดคบกับใครแบบจริงจัง เพราะจะทำให้ได้คนที่มีนิสัยแบบราหู คือนิสัยเจ้าชู้ชอบของมึนเมาเข้ามาสู่ชีวิตได้ฉะนั้นเป็นปีที่กิ๊กกักสนุกสนุกได้ แต่ไม่ต้องไปยึดมั่นอะไรในความรักจะเป็นการดีที่สุด อยู่แบบโสดโสดโปรยเสน่ห์ให้คนสนใจดีกว่าสำหรับชาวราศีพิจิกในปีนี้ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุชาวราศีพิจิกให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ ปอด ผนังมดลูกโรคภูมิแพ้ส่วนในเรื่องอุบัติเหตุให้ระวังจะเกิดอุบัติเหตุเพราะความอยู่ไม่เฉยของตัวเอง ถ้าอยู่เฉยเฉยไม่ต้องหาเรื่องหาเราก็ไม่มีเพศภัย งดการลองดีลองของ เรื่องการเสี่ยงโชคชาวราศีพิจิก ตลอดทั้งปีไม่ได้เด่นเรื่องโชคอะไรมากมาย คู่ครองหรือคนใกล้ชิดจะเป็นผู้นำโชคมาให้ แต่ถ้าต้องการเสริมเรื่องการเสี่ยงโชคในปีนี้ แนะนำให้ไปขอพรกับองค์พระนารายณ์ทรงครุฑเพื่อเปิดโชคให้